สิบเอ็ด รายนะสิบเอ็ด
ครับ
คนด้วยกัน
ธีราชนมโนมัยพิบูล
อืมมีใครอีกฮะ
นะครับ
ธีรชนมโนมัยพิบูลเสร็จแล้ว
ครับโดนด้วย
นะฮะจรวนรัตน์ชูเกียรติเออชูติการ
ชุติการนะครับนินนาถชนิตานนท์
ปลัดกรุงเทพ อืม
นะครับปลัดกรุงเทพมหานครองปลัดกรุงเทพมหานคร
นายธนาวิชัยสารผู้อำนวยการสำนักงานจราจรขนส่ง
อืม
นะครับในฐานะผู้ขออนุมัติในหลักการโครงการ บริหารระบบขนส่งกรุงเทพนะกินเป็นกระบวนการในพวกนี้นะฮะ
ครับ อืม
ต่อมาครับนายประพันธ์พงษ์เวชชาชีวะ
โอ
ผู้มีอำนาจลงนามแทนบริษัทกรุงเทพธนาคม
้ อ้าวไอ้ที่พวกมึงลอกกันเองแล้วดิ
ชิบหายแล้ว นะฮะญาติใครก็ไม่รู้
ครับ
นะครับต่อมานายอมรกิจชเวงกุล ผู้มีอำนาจลงนามแทนบริษัทกรุงเทพธนาคมอีกเช่นเดียวกันครับ นายคีรีกาญจนพาส
อืม
ผู้มีอำนาจลงนามแทนบริษัทขนส่งมวลชนกรุงเทพ การจนพาสรู้สึกจะเป็นของเมืองทองธานี
อ่าเมืองทองเมืองทอง
นะไปมีไปมีหุ้นด้วย
อ๋อมีลงอำนาจลงนามแทนด้วยนะ
ครับ นายสุรพงษ์เลาหะอัญญาผู้มีอำนาจลงนามแทนบริษัทขนส่งมวลชนกรุงเทพ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สิบคน บริษัทกรุงเทพคือฟ้ององค์กรด้วยนะ
ใช่
สิบเอ็ดก็คือบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพด้วย
สมรู้ร่วมคิด
ฉ้อโกง
ครับโอ้โหตายแล้วประเทศไทยแล้วมึงยังมีน้ำหน้ามึงจะมาลงผู้ว่ากทม
นะฮะ ครับ อืม
หรือจะแดกอีกสักเที่ยวหนึ่ง
เออนั่นสิ
กะแดกต่อฮะ
ตุนไว้ยังไม่พอ
ครับพอล้อมแล้วนี่ล้อมหนำหลวงไว้แล้ว
ครับ
หนำหลวงห้ามใครเข้าฮะ
อืม
นะครับก็ล้อมไว้แล้ว
ล้อมไปล้อมมาจะไปรื้อเองมั้ง
เออ
รื้อไปเปิดให้ไปประท้วงเอง
ผมบอกว่ายังไงก็ แม่จริงๆนะผมบอกว่าอืม
ฮะ ครับ
เห็นแล้วผมนึกนะว่า
นะ
คนแบบนี้เนี่ยถ้าสังคมคนกรุงเทพยอมรับได้นี่ผมบอก
อืม ครับ
ตายหาทั้งกรุงเทพ
นะฮะ
นะเอา
เอาเอาเป็นว่านะฮะเดี๋ยว ต้องให้กำลังใจคุณธนิตเพ็งดิตนะครับแล้วก็เชียร์
อ่า
ให้ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรม
ใช่
จริงๆ
ครับ
นะครับเอาให้มันเห็นจริงๆนะครับว่าคนโกงเนี่ยจริงคือใคร
อืม
นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าพบกันครับเข้าสู่ช่วงที่สามช่วงสุดท้ายเวลาแป๊บเดียวนะท่านนะ
ครับ ช่วงสุดท้ายช่วงสุดท้ายครับของรายการ นินทาการเมืองครับ
เอาก่อนที่จะไปเรื่องอื่นนะครับอย่าลืมนะปีใหม่นี้ซื้อสมุนไพรเอ็นดีเป็นของขวัญ
ครับเอา ครับ
นะให้คุณพ่อคุณแม่คุณ คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย
อืม
นะคุณน้องคุณนุ่งนะที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพอย่าลืมนะฮะ เอ็น ดี ช่วยคุณได้
ครับ
ผมยืนยันตรงนี้นะครับแล้วพี่ชัดยืนยันอีกคนหนึ่ง
ครับก็ไม่ว่าจะเป็นกล่องสีฟ้ากล่องสีเขียวสีฟ้านี่สำหรับสุภาพสตรี
นะครับว่า อืม
ที่คิดว่าวันนี้จะไขมันจะเยอะ
ครับ
นะครับเราจะยังไงก็เขาเรียกว่าลดให้มัน slender
อืม
ให้ทุกอย่างมันอยู่เข้าที่เข้าทางก็ทานกล่องสีฟ้า
ฮะ
ถ้าใครที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
ทานกล่องสีฟ้าแล้วมียาบำรุงด้วย
ฮะ
นะบำรุงสำหรับสุภาพสตรี
อืม
นะครับถ้าส่องกล่องสีเขียวเนี่ยทั้งเบาหวานนิ้วล็อก
ครับ
ได้หมดฮะ แหมก็บอกว่ามัน มันเป็นจริงอันนี้เรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นนะ
อืม ครับ
เอ็น ดี ทั้งกล่องสีฟ้าแล้วก็อย่าลืมนี่นะครับ
สมุนไพรแอล
อ่า
ดี
สมุนไพร แอล ดี นะฮะ
สำหรับสุภาพสตรีที่มีปัญหาเรื่องของ
สุภาพสตรี ครับ
ภายใน
ภายในนะครับ
นะครับผมไม่ต้องอธิบายเพิ่ม
นะครับ ใช่
<laughs> โทรไปถามคอลเซ็นเตอร์
<laughs> ครับ
นะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า หก เก้า สอง สอง ห้า ห้า
ครับ
นะแล้วก็เมื่อกี้เบอร์เลยนะเบอร์มือเบอร์คอลเซ็นเตอร์มือถือเนี่ยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นตรงนี้แล้วกัน
เดี๋ยวว่าพอดีว่าเดี๋ยวเราดูสักพักหนึ่งนะฮะ
ครับ
เรายังมีปัญหาเทคนิคนิดนึง
อืม
เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวขึ้นหน้าจอ
ต้อง ครับ
มีตัววิ่งให้ดูก็แล้วกัน
ครับท่านผู้ชมที่ส่ง
นะ
เอส เอ็ม เอส ยังส่งได้ตลอดนะเนื่อง
ส่งได้ตลอด เอส เอ็ม เอส
เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมส่งกันถล่มทลายเลย
ครับ
ทำให้ เอส เอ็ม เอส เราค้างนะ
ค้างเลยฮะตอนนี้
เดี๋ยวขอเวลาปรับปรุงทางเทคนิคแป๊บหนึ่ง
คือเขาไม่ชั่วคราวฮะไม่ชั่วคราวเลยค้าง
นะ ครับ <laughs> ค้างคืนเลย
ค้างคืน
เอา
อ้าวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังรีบทำอยู่ครับไปเลยยาวๆ
ไปต่อกันเลย วันนี้เพื่อจะได้มีเนื้อหาสาระกันเพิ่มเติมเนี่ย
ไปดูที่รัฐสภาไหม
นี่ ที่รัฐสภามีอะไร
วันนี้เขามี แหม
ฮะนี่ประชุมสภาเหรอ
พรรค อ่าวันนี้เขามีประชุมสภาเขาตั้งกระทู้สดไอ้พรรค
กระทู้สด
ไอ้พรรคขี้เปียก
อีกแล้ว
ครับกระทู้สด
ครับ
วันนี้เนี่ยนะท่านวิสุทธิ์ชัยการุรองประธานสภาผู้แทนคนที่สอง
ฮะ
ทำหน้าที่เป็นประธานสภา
อืม
มีนายเจ้าเก่าครับนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติสสพัทลุงพรรคขี้เปียก
ครับ
นะฮะได้ตั้งกระทู้สามสดเรื่องมาตรการการป้องกันอาชญากรรมและการคุกคาม
ฮะ อืม
แม่
โอ้พูดดี
ข่มขู่ พรรคการเมืองฝ่ายค้านพรรคการเมืองฝ่ายค้านเนี่ยถูกข่มขู่ครับ
ครับ
พรรคนี้แหมเป็นน่า
ใครเป็นครู
น่าสงสารนะ โคตรน่าสงสารเลยไอ้พรรคต้นตีนเนี่ย
เออ
นะครับแล้วก็บอกว่า ข่มขู่พรรคการเมืองแล้วก็บอกเกี่ยวกับความคืบหน้าการหาคนร้ายลงที่ลงมือทำร้ายนายราเมศรัตนชเวง
อืม
รองโฆษกประชาธิปัตย์
โอ้โห
โอ้โห
ตายแล้ว
นี่ขอโทษนะไอ้เฮียราเมศนี่สำคัญนะ
ครับ
ถามจริงว่าพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าไอ้ราเมศมึงแน่จริงมึงก็มาให้การกับตำรวจสิ
อืม
ไอ้ควายหนีไปไหน
เอ๊ะแต่วันนั้นเห็นให้สัมภาษณ์อยู่นะเมื่อวาน
เออตำรวจเขารอสอบเนี่ยแล้วเขาจะไปสอบ
ฮะ
และโคตรเง่ามึงก็ไม่ให้สอบ
อืม
เฮ้ยแล้วมึงก็มานั่งตีกินกันอยู่
ครับ
ทำมาเป็นกระทู้สดในสภา
ฮะ
วันนี้มึงจะเอาอะไรและโดยเฉพาะในนิพิษเนี่ยนะ
ครับ
ทำเป็นหัวหมอจะเป็นทนายอ่ะ
เป็นทนาย
ร้อนวิชา
โอ้
ร้อนวิชาถ้าไม่ได้ว่าความเรื่องอย่างนี้เรื่องหัวหมอมึงเดี๋ยวมันจะเชื่อมโยงกับคันชิต
ครับ
ทัพสุวรรณแต่เอาเอาเดี๋ยวอีกนิดนึง
เอาไปนี่ เดี๋ยวให้ครับ ผมให้ดูประกอบว่าไปว่าไปอ่ะ
อ่ะ อีกนิดนึงฮะ
ครับ
ซึ่งพอพูดปั๊บร้อยตำรวจเฉลิมลุกขึ้นเลยครับ
อ่า
คดีนี้ให้นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เป็นผู้ที่เข้ามาดำเนินการสอบสวนในคดี
อืม
ทั้งนี้ยืนยันว่า ไม่ใช่ตำรวจทำร้ายนะ
อ่า
อ่ามึงจะสร้างเรื่องนะพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
มึงไม่ต้องสร้างเรื่อง
อืมเพราะ
เพราะวันนี้พวกมึงยังไงก็แล้วแต่
นะฮะ
เดี๋ยวมึงจะรู้เลยว่าไอ้ลาเมศเนี่ย
อืม
นะครับ
รู้ผมรู้สึกว่าไอ้สองคดีเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน
อืม
คดีที่หนึ่งเนี่ยนะ ไอ้คันชิตทัพสุวรรณเนี่ยนะ
อืม
ไปยิงเขาตาย
ยิงประธานอบจ
นายกตุ่นนะฮะ
ครับ
อดีตอบจสมุทรสาคร
ครับ
นะฮะ ก่อนนำตัวขึ้นฟ้อง
อ๋อนายกนายก
แต่ปรากฏว่า พรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยพูดถึงเลย
ไม่พูดนะ
แต่ที่คันชิตโดนตีน
เรื่องเหี้ยไม่พูด
โดนตีนหน่อยครับ พรรคพวกเองโดนตีนหน่อยโวยวาย
โอ้โห
นะโวยวายโอ้โหจะขู่จะงุ้นขู่อย่างนี้ไม่คืบหน้าระวังเกิดเหตุไม่พึงประสงค์ได้นะอ้าวนี่มึงขู่ใคร
ข่มขู่อ่ะขู่ใครอ่ะ
ขู่เฉลิมเหรอ
อ่า
ตายแล้ว
ก็อยากจะทราบครับ
ครับ
เหตุส้นตีนอะไรครับที่ไม่พึงประสงค์
อืม
ก็กูถามมึงจริงๆว่าไอ้ราเมศเนี่ยมันสำคัญอะไร
น่ะ
ถ้ามันไม่ทำความเหี้ยให้คนอื่นเขาจะไปกระทืบมันได้ไง
นั่นน่ะสิฮะ
มึงเป็นถึงนักกฎหมาย
ครับ
แล้ววันนี้ถ้าไอ้ราเมศมึงแน่จริงอะมึงมาให้การกับเจ้าหน้าที่ดิ แล้วให้มึงแต่งเรื่องด้วย
ฮะ
ถ้าวันนี้มึงแต่งเรื่องนะโกหกมดเท็จเดี๋ยวมันก็โดนอีกหลายกระทง
ครับ
เพราะว่าเรียกสั่งให้การเท็จโดนอีก แต่ไม่รู้มันกล้าบอกไหม
อืม
มากูคงไอ้เหี้ยไปทำเหี้ยอะไรไว้แหละ
ฮะ
ไปทำอะไรไว้ระยำไว้แล้วเขาก็ตามมากระทืบนี่เขาเอาถึงปางตายนะกระทืบงานนี้
ก็ต้องก็ต้องก็ต้องดูราเมศเขาให้สัมภาษณ์นะครับว่า
อืม
ตกลงแล้วคุณไปอยู่ไหนมาคำถามที่ผมถามคุณหลายวันนั้นคุณยังไม่ตอบ
อ่า แล้วมัน แล้วมันแปลกนะทำไมต้องย้ายที่อยู่บ่อย
เออ
เออทำไมเดี๋ยวอยู่นู่นเดี๋ยวอยู่นี่
คน ครับคนอย่างนี้ให้สันนิษฐานเอาไว้เลยว่าเป็นคนหนีหนี้
หนีหนี้เปล่าวะ
ครับ
เออ ไม่กล้าเผชิญความจริง
อืม
พอถูกกระทืบแล้วมันแปลกนะกระทืบแล้วก็คือตีแล้วกระทืบซ้ำด้วย
ฮะ
หน้าตาแม่งบวมปูดเลยตีแล้วยับเลยมึง
เออ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
เวทนา
คุณก็ต้องออกมาตอบคำถามสังคมว่าตกลงคุณคันชิตไปเข้าบ่อนไหนถึงถึงไปโดนตีนเข้า
อืมใช่
นะเขา
เวทนาจริง
เขาถึง
เนี่ยแล้วเขายังมีต่อในนิพิษเขาบอกชี้แจงว่า
ไปตามเก็บ เออ
นายราเมศเนี่ยเขาถอดเครื่องช่วยหายใจได้เพียงสองวันเพิ่งพูดได้
อืม
จะให้หามมาให้การเลยหรือไม่ เนี่ยเขาบอกว่าผู้เสียหายจะให้การมาเจรจาต่อไม่ได้ตนไม่เชื่อว่าเพราะตำรวจจะหมักใจทำคดีอื่นมากกว่าปะโถ
อืม
บอกให้จริงๆนิพิษ เล่นการเมืองนะกูจะเป็นนักกฎหมายอะไรมึงจะเป็นที่อะไรไม่สนหรอก
อืม
ถ้าเล่นการเมืองประเทศไทยเล่นการเมืองแบบทนายความนะ
ครับ
ส้นตีนชิบหายหมด
ฮะ
ก็แม่งไม่ได้กล้าได้กล้าเสียเลยไอสัตว์นั่งหัวหมออย่างเดียว
นั่นน่ะสิ ฮะ
ก็อย่างนายคันชิตทัพสุวรรณยิงแต่เขาว่าไงรู้ไหม
อืม
เพียงแต่ผู้ต้องสงสัย
อืม
ขอโทษนะ
ฮะ
โทไอหัวขวด
ครับ
ผู้ต้องสงสัยไอหัวขวด
อันชิดเลยเหรอ ชัดเจนอย่างนั้นบอกต้องสงสัยอีกอะ
คดีความยังไม่ถึงแค่เป็นผู้กุกถูกกล่าวหา
เหรอเอานิพิษครับ
อือเอาเอาซะเลย
วันนี้วันนี้ ดีเอส ไอ นะครับ
เอาซะเลย
ออกหมายจับ
นี่ได้หรือตำรวจ
เอ้ยตำรวจฮะขออภัย ตำรวจออกขอออกหมายจับต่อศาลนะครับจับนายคันชิต นี่ฐานฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาและไตร่ตรองเอาไว้ก่อน
อืม
นะฮะก็คาดว่าจะ ทำหนังสือเรื่องไปส่งวุฒิสภา
เข้าถึงสภาแล้วครับถึงประธานสภา
แล้วให้ ให้สภาเป็นผู้อนุมัติส่งตัวมาดำเนินคดีป่ะ
ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่า
ฮะ
ทำไมพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถึงกับข้อหาฆ่าคนตาย
อืม ครับ
กับท่านยงยุทธวิชัยดิษฐเพียงแค่กล่าวหาท่านลาออกหมดทุกตำแหน่ง
เออท่านนี่คือแสดงให้เห็นถึงนักการเมืองที่มีสปิริต
แล้วทำไมครับนายอภิสิทธิ์นายสุเทพ
อยู่เพื่อคุ้มครองตัวเอง
มึงขอโทษนะ
ครับ
มึงอยู่หาพ่อมึงเหรอทำไมมึงไม่อาย
เออ นั่นน่ะสิ
แต่ที่ยงยุทธวิชัยดิษฐอาจารย์ยงยุทธปั๊บอายมึงเรียกร้องให้ออกให้ออก
ฮะ
แต่พวกมึงอะ แล้วคันชิตอะ แล้วอีกหลายๆตัว ทำไมมันอยู่ได้ไงวะ แล้ววันนี้ก็อยากจะจะฝากอะ ทำไมมันใช้กันสองมาตรฐาน
อืม ทำไมไม่ใช่มาตรฐานเดียว
ไอ้คนยิงกระบาลคนตายหมดแม็กนะ
ครับ
นั่งลอยหน้าลอยตา
แล้วบอกว่าตัวเอง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วมาบอกว่าตัวเองบริสุทธิ์
บริสุทธิ์
เนี่ย
เนื่องจากเป็นผู้ถูกกล่าวหา
โอ้
โอ้โหตายแล้วประเทศไทยแล้วมึงยังจะเล่นการเมืองกันส้นตีนอย่างนี้อีกเหรอ
ฮะ
เอาก็จะดูกันต่อแหละครับว่ามันจะไปถึงไหนแต่ที่แน่ๆนายคันชิตเขาส่งนะหมายจับส่งมาที่ประธานสภาแล้ว
อ่าส่ง ครับเดี๋ยวก็คงจะมีเอ่อแต่ว่าแต่ว่าอย่างว่านะสภาเขาจะมีกฎหมายคุ้มครองอยู่
อืม
เอกสิทธิ์แต่คันชิตเคยพูดเอาไว้ ว่าจะไม่ใช้เอกสิทธิ์ของสสคุ้มครอง
อืมก็ได้
เพราะฉะนั้นจะต้องส่งตัวไปดำเนินคดี
เออก็ดีแต่พูดนะ
แต่ครั้นี้วันกฎหมายมันเขียนเอาไว้ไง
แล้วโอ้อย่างนี้ดีนะเป็นสสไปยิงกระบาลชาวบ้านเขาได้นะ
เอาได้ครับ
ได้เลยเหรอ
ครับเหมือนกันชิดไง
เอาเหรอเฮ้ยแล้วทำไมอาจารย์ยงยุทธแค่ถูกกล่าวหาว่าอย่างนี้อย่างนี้ทำไมอาจารย์ยงยุทธออกเลย
ครับ สปิริตต่างกัน
นะ
ฮะ
แล้วพรรคประชาธิปัตย์สั่งนายอภิสิทธิ์สั่งฆ่าประชาชน
ฮะ
สุเทพสประธานสสเซ็น
อืม
เซ็นนายกเซ็นมันเป็นนายกเสร็จแล้วทำไมอย่างเงี้ย
ครับ
เหตุการณ์มันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็นั่งกันกูไม่รู้เหมือนว่ากูป่วย
ฮะ
กูไม่สนช่างแม่งใครจะตายหงตายห่า
อืม
ขอให้กูอยู่ปะโถขอพูดคำเดียวไหม
อาเชิญนะ
ไอสัตว์นรก จริงๆ
<laughs> นี่แล้วยังมีจำได้ไหมอีกคนหนึ่งนะฮะ คนเนี้ยอ่ะ เดี๋ยวนะผมผมให้ดูตัวนี้นะฮะ จำคนนี้ได้อยู่หรือเปล่าถามพรรคประชาธิปัตย์นะ
ใครเอ่ย
ถามอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับกับพรรคพลพรรคของเขา
อ๋อราตรีอ๋อได้รางวัลนี่ฮะ
อ่ารางวัลอะไรอ่ะ
อ่าขวาอ่าซ้ายมือนี่ได้รางวัลนะ
ของยายโอมาลาใช่ไหม
อ่าอมรานักสิทธิมนุษยชนนะเสียสละไปติดคุกเขมรนะไอ้สันดาน
เออ ครับ ก็มี
เออโถมึงตายห่าเถอะแปดปีอ่ะ
กับทำไมฮะวันนี้เนี่ย นะต้องกลายมาเป็นภาระของพรรคเพื่อไทยหรือนายกยิ่งลักษณ์ครับ
อืม พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีปัญญามานะ
เพราะว่า นี่แง้มมาใหม่นะ ท่านสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลวันนี้ออกมาเปรย
ครับ
ว่านะครับจะพาวีระและราตรีนี่กลับบ้านแล้ว
อืม
เออดีใจด้วยนะ นี่ออกข่าวก่อนนะครับ คุณสุรพงษ์นี่บอกนะครับบอกว่า เรื่องของคุณวีระและคุณราตรีเนี่ยนะครับ บอกว่า เร็วๆนี้จะมีการดำเนินการเพื่อขอโอนตัวนักโทษกลับมาที่ประเทศไทย
อืม
ซึ่งการโอนตัวนักโทษอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องฐานความผิด
อืม
จึงให้ไปดูรายละเอียดต่อนะครับแล้วก็คิดว่าเร็วๆนี้นะครับเพื่อจะเอากลับมาจำคุกที่ประเทศไทยหรืออาจจะขออภัยโทษปล่อยตัวหรือยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็นผลงานของพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้สร้างให้คุณวีระและตราตรีนั้นมีบาปกรรม
อืม
มีตราบาปติดตัว
คือไม่เข้าใจนะมึงเดินไปให้พวกพรรคประชาธิปัตย์แท้ๆ
อืม
แล้วมึงก็เดินไปให้เขาจับ
ฮะ
เขาบอกให้ออกไม่เสือกออกมา
ครับ
เดินไปให้เขาจับ แล้วผลสุดท้ายก็ติดคุกแทนประชาธิปัตย์
อืม
เข็ดไหมว่าไม่รู้กลับมาแม่งจะเข็ดไหมเนี่ย คุณว่ามันเข็ดไหมไอ้วีระแม่งไม่เข็ดหรอกไอ้ไอ้หาลากเนี่ยไม่เข็ดหรอก
เคส เคสฮะเคสอย่างน้อยๆอ่ะให้มันรู้สำนึกบุญคุณซะบ้าง
มันไม่มีเข็ดหรอก มันไม่เข็ดหรอก
ว่ารัฐบาลเนี่ยแม้มันช่วยคุณได้ไหมอ่ะ
และอีนางลาตีนะบอกให้เลยว่าใครเขาช่วยคุณไม่มีทาง
เออ ฮะไม่มี
ไม่มีใครเขาช่วยคุณหรอก
ครับ
ทำอัปรีกันเอาเดี๋ยวกลับมาก็ทำอัปรีอีกทำจังไรกับประเทศเขาไว้
อืม นะฮะ ครับ
นะครับไอ้คนสันดานนี้
เอาก่อนสิ้นปีนะไปหลายๆเรื่องเลยนะ
เอาเลย
ก่อนสิ้นปี ขอเรื่องนี้เลยครับ ก่อนที่จะหมดปีใหม่ฝากรัฐบาลฮะฝากท่านพลเอกชัยสิทธิ์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
อืม
นะครับแล้วก็คณะรัฐบาลที่อยู่ในปัจจุบันนี้
ครับ
ดี เอส ไอ ปปช
ครับ
ช่วยไปถามคดีนี้หน่อย
อ่าปลสใช่ไหมฮะ
ครับ
เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับ
อืม
เขาเรียกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้กลุ่มวิทยุ
ครับ
กลุ่มวิทยุ
จะไปทำไมฮะ
อ่า ชุมชนเพื่อประชาธิปไตยฮะ
ครับ
นะครับเขาจะไป เยี่ยมฮะ
ฮะ
หลังปีใหม่
ครับ
จะไปเยี่ยมที่ปปชหน่อย
อืม
ว่าเนี่ยนะฮะว่าไอ้ปลสเนี่ย แปดแสนล้านเนี่ย
ฮะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหน คดีอยู่ที่ไหน ทำไมคุณไม่ชี้มูลเข้ามา
ฮะ
แล้ววันนี้มึงนั่งกัน กินเงินเดือนกันและทีเวลาโครงการของรัฐบาล
ครับ อืม
จำนำข้าวเปลือก
ครับ
มึงจะเอาขึ้นมาก่อนแต่ไปเจอของพรรคประชาธิปัตย์ทุจริตไว้บานเลย
ณขนาดนั้นประกันราคาข้าวนะ
มึงจะกัน จะถาม ผมจะถามในก้านอารมณ์จันทึกอะ
เออ ครับ
แน่จริงเอาหน่อยดิ คิดว่าตรงนักจนในหัวนี่ไม่มีผมแล้ว
มันคิดมาก
มึงเป็นขุนช้างไปแล้ว
เออ
ยังคิดกันอยู่เหรอเห็นผิดเป็นชอบแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฮะ อืม
กล้าๆหน่อย นายวิชามหาคุณอีก
ครับ
ที่คุณนั่งกันอยู่ตรงนั้นน่ะวันนี้ก็ฝากบอกเลยถามเลย
ฮะ
อยากจะให้